เรามาดูการปราบปรามสแกมเมอร์แล้วก็ข้อครหาต่างๆ เพราะเรายกระดับการปราบสแกมเมอร์เนี่ยเรามีบอร์ดสแกมเมอร์แห่งชาติปราบสแกมเมอร์แล้ว
ค่ะ
วันนี้เรามาดูความเข้มแข็งเข้มข้นที่กระทรวงยุติธรรม
อืม
วันนี้พลตำรวจโทรุทธพลนวรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ย ก็มีการประชุมนะครับตรวจสอบข่าวที่มีทั้งหมดเนี่ย คุยกับทาง DSI แล้วก็ดูว่าอำนาจตามกฎหมายคดีพิเศษเนี่ย ตรวจสอบทางการข่าวตั้งคณะกรรมการสืบสวนเบื้องต้นบูรณาการทุกส่วนเลยร่วมกับปปง.ธนาคารแห่งประเทศไทยตลาดหลักทรัพย์เพื่อพิสูจน์หากพบความผิด มีอำนาจตามกฎหมายที่จะรับเป็นคดีพิเศษต่อไปนี้ทุกเคสทุกกรณีที่สื่อเปิดทั้งหมด ถ้าเรารับทราบมีคณะกรรมการสอบข่าวเราตั้งเป็นคณะกรรมการสืบสวนทุกประเด็นในคดีพิเศษและที่สำคัญบริษัทที่ถูกโยงในสแกมเมอร์กล่าวหากันต่างๆเนี่ยท่านบอกเลยเรามีคณะทำงานดูแลอ่ะฟังเสียงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
อืม ค่ะ
ตั้งแต่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้ประชุมนะครับคณะกรรมการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับ ก็ เบื้องต้นนะครับได้มอบหมายให้ทางกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของการปราบปรามนะครับ ทางเราก็ได้มีการประชุมกันเบื้องต้นนะครับว่า ทุก กรณีนะครับที่เป็นข่าวมาเนี่ยทางเราจะทำการตรวจสอบนะครับ โดยให้นโยบายทางท่านอธิบดีไปว่า ก็ให้ทางท่านอธิบดีเนี่ยใช้อำนาจตามกฎหมายนะครับพรบการสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยตั้งเป็นรูปของคณะกรรมการสืบสวนเบื้องต้นก่อนนะครับ โดยบูรณาการกันทุกภาคส่วนทั้งปปงนะครับ แล้วก็ ธนาคารแห่งประเทศไทยต่างๆเพื่อพิสูจน์ทราบนะครับ หากเป็นความผิดก็มีอำนาจทางกฎหมายที่จะ รับเป็นคดีพิเศษได้นะครับ เบื้องต้นเนี่ย ทางเราจะเดินในลักษณะนี้ทุกเคสต่อไปนี้ทุกเคสทุกกรณีนะครับที่ปรากฏในสื่อเปิดทั้งหมดเนี่ย ถ้าเรารับทราบนะครับมีคณะกรรมการตรวจสอบข่าวลักษณะนี้ หากรับทราบแล้วเนี่ยเราจะตั้งเป็นคณะกรรมการสืบสวนทุกประเด็นในกรณีที่เป็นคดีที่สำคัญครับ
แสดงว่าจะมีการตรวจสอบเรื่องของนักการเมืองรัฐมนตรีไทยที่เข้าไปถูกแฉว่ามีเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผม
ตอนนี้ได้ข้อมูลอะไรมาบ้างแล้วคะ
ในส่วนนี้นะครับก็เรา เพิ่งดำเนินการนะครับ ในส่วนของนักการเมืองอะไรต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าถ้ามีพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยดำเนินการแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ก็มีข่าวมาต่างๆเนี่ยแต่เราก็ยังไม่มีพยานหลักฐานใด ๆ ที่ปรากฏ ก็ฝากทางพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับ ถ้ามีพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยก็ขอให้มามอบได้เลยนะครับเรายินดีที่จะปฏิบัติตามลักษณะนี้ เพราะในเรื่องนี้เป็นภัยที่คุกคามกับพี่น้องประชาชนนะครับ
ตอนนี้ทางกระทรวงหรือว่าทาง DSI มีรายชื่อนักการเมืองอยู่ในมือบ้างหรือยังคะ
ยังไม่มีครับผม
ในส่วนของการขยายผลเรื่องของการฟอกเงินยึดทรัพย์ขบวนการของนาย เฉินจื้อหรือว่าขบวนการอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์กัมพูชาที่มีทรัพย์สินในไทยเนี่ยค่ะปปงจะมีการตรวจสอบและดำเนินการยังไงบ้างคะ
ครับก็ในเรื่องนี้นะครับเป็นเคสแรกนะครับที่ได้สั่งการไปที่ให้นโยบายไปนะครับผ่านทางท่านอธิบดีนะให้ใช้อำนาจตามพรบการสอบสวนคดีพิเศษนะตั้งเป็นรูปของคณะกรรมการการสืบสวนนะครับ แต่ว่านะครับรายละเอียดต่างๆเนี่ยมันเป็น เราต้องประสานกับทาง หน่วยงาน ทั้งในประเทศแล้วก็นอกประเทศด้วยช่วงนี้อยู่ในระหว่างดำเนินการนะครับซึ่งจะคาดว่าจะใช้เวลาอีกไม่นานนะครับแต่ว่าเรื่องต่างๆเนี่ยมันเรื่องที่ละเอียดอ่อนและเป็นเรื่อง ระหว่างประเทศนะครับเราทาง ดีเอสไอ อะไรต่างๆเนี่ยเราไม่มีข้อมูลที่จะพิสูจน์ทราบได้ชัดเจนเราจะต้องประสานข้อมูลกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป
ชัดเจนฮะอันนี้คือความเข้มข้นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม